สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนสวัสดีผู้ปกครองที่ได้ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีก็กลับมาเจอกับครูมะ เช่นเดียวกันกับรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับนะ เราก็ จะอยู่ในบทที่สามนะครับ ในเรื่องของ อ่าการวัดความยาวนะครับนะเรื่องของการวัดความยาว ก็จะเป็นหัวข้อย่อยหัว หัวข้อย่อยในวันนี้นะครับนะก็จะเป็นการแก้ปัญหาการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรนะครับนะ อ่ายังไม่เรียนเกี่ยวกับ ที่เป็นเมตรนะครับนะ เราจะมาวัดความยาวที่เป็นเซนติเมตรนะครับ ก็โดยรวมนะครับนะโดยเราจะเอาองค์ความรู้มาให้นักเรียนดูก่อนว่า เราจะเจออะไรบ้างนะครับนะฉะนั้นด้านบนสุดก็จะเป็นไม้บรรทัดใช่ไหมลูกนะต่อไปด้านล่างนะที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นสายวัดชนิดตลับเมตรนะครับต่อไปด้านขวามือของเราที่เป็นสีเหลืองๆนะครับก็จะเป็นสายวัดตัวนะครับเวลานักเรียนไปตัดเสื้ออะไรแบบนี้เขาจะเอาเนี่ยไปวัดตัวของเราว่าเอวเท่าไรไหล่เท่าไรยังไงนะ แขนของเราความกว้าง อยู่กี่เซนติเมตรนะครับแล้วก็ ไม้เมตรนะครับนะด้านล่างสุดก็จะเป็นไม้เมตรนะครับโอเคเราจะเข้าสู่บทเรียนนะ อ่ะเรามาดูภาพประกอบนี้ก่อนนะครับนะภาพประกอบ ฉะนั้น ลูกดูไม้บรรทัดให้ดีนะลูกดูไม้บรรทัดนะ ไม้บรรทัดเนี่ย นี่ครูจะขยายนะครับนะ อ่า ขยายเลยนะ ครูจะเริ่มตั้งแต่อ่าตัวเลขอ่ะสุดท้ายไปเลยนะ เลขสิบสองแล้วกันนะเลขสิบสองเรามาดูกัน เราจะนับนะครับนะเราเห็นขีดขีดเล็กๆเล็กๆเหมือนหวีไหมครับลูกนะเห็นไหม เห็นใช่ไหมอ่า ขีดเล็กๆอ่ะ นั่นเนี่ย ที่ครูบอกว่ากว่าจะได้หนึ่งเซนติเมตรก็จะมีหน่วยที่ก่อนเป็นเซนติเมตรนั่นก็คือมิลลิเมตรนะครับมิลลิเมตร มิลลิเมตรกว่าจะได้อ่าหนึ่งเซนติเมตรนั้นครูบอกไว้ละว่า สิบมิลลิเมตรจะเท่ากับ หนึ่งเซนติเมตรใช่ไหมลูกอ่ามาดูเราก็จะนับหลังตั้งแต่สิบเอ็ดใช่ไหมหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับนะอ่าพอเห็นนะครับนะ อ่า นะครับโอเค นะ อ่ามารูปเดิมนะครับโอเค อ่าการวัดนะครับยกตัวอย่างครูให้อะไรครับให้ดินสอนะดินสอสีเหลืองด้านบนนะครับนะดินสอสีเหลืองด้านบนครูก็นำอ่าแท่งอ่ายางลบ สุดท้ายของเรานะครับมาวางที่อะไรครับ ที่เลขศูนย์นะครับมาวางที่เลขศูนย์ไปเลยนะครับแล้วก็ มาดูตัวสุดท้ายนะครับหน้าตัวสุดท้ายตรงกับเลขอะไรนะครับตรงกับเลขอะไรฉะนั้นพอดีเป๊ะกับเลขอะไรครับ เลขเจ็ดใช่ไหมอ่า ฉะนั้นดินสอเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด นะเซนติเมตรหรือว่าครูแทนตัวย่อเป็นซมนะครับนะซมนั่นเอง ต่อไปดินสอที่อยู่ด้านล่างมีค่าเท่ากับกี่เซนติเมตรครับลูกนะมีค่าเท่ากับ ห้าเซนติเมตรนะครับก็ต้องวัดให้ดีนะครับนะวัดให้ดีก็จะมีค่าเท่ากับห้า เซนติเมตรนะครับ ห้าสมนะครับก็จะเป็นตัวย่อ โอเค ถ้าครูถามว่า อ่ายกตัวอย่างครูถามว่า เจ็ดเซนติเมตรอ่าอ่าเจ็ดเซนติเมตรใช่ไหม มากกว่าอะไรครับมากกว่ามากกว่าห้าเซนติเมตรใช่ไหม ฉะนั้น อ่าปากกาที่อยู่ด้านบนมีค่ามากกว่าปากกาที่อยู่เอ้ยดินสอที่อยู่ด้านบนมีค่ามากกว่าดินสอที่อยู่ด้านล่างนะครับนะเจ็ดมากกว่าห้านั่นเองนะครับ อ่าเนี่ยนักเรียนพอเข้าใจไหมอ่าพอจะวัดได้นะครับ ส่วน ในแบบฝึกหัดนะครับนะในแบบฝึกหัดก็ ให้นักเรียนวัดเป็นเซนติเมตรไปก่อนนะครับนะเป็นเซนติเมตรนะ เดี๋ยวให้นักเรียนวัดนะครับนะฉะนั้นในหนังสือนะครับนักเรียนไม่ต้องไปเอาไม้บรรทัดของตัวเองนะครับนะ เอาไม้บรรทัดที่อยู่ในในหนังสือนะครับเดี๋ยวครูจะไปเปิดให้นักเรียนดู โอเคให้ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่อ่าเก้าสิบสี่นะครับเก้าสิบสี่นี้ ให้เรา นะนำตัว หนังสือที่อยู่ด้านบนนะสายวัดตัวไม้บรรทัดไม้เมตรหรือว่าสายวัดชนิดตลับ นะ อ่า นะครับก็มาวางที่เป็น อ่าเส้นปะนะครับแล้วก็พอวางเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนโยงโยงเส้นไปเลยนะตามสามรูปนี้ไปเลยนะรูปซ้ำก็ได้นะครับนะ ก็แค่อ่า อยู่ในความเหมาะสมนะว่าชนิดนี้ควรที่จะโยนไปอ่า จุดไหนนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ เก้าสิบห้า นะครับนะอย่างที่ครูบอกไปว่าไม้บรรทัดนะจะอยู่ในหนังสือของเราอยู่แล้วนะครับนะเราก็มาดูแค่มาเปรียบเทียบดูว่าเอ อ่า กบเหลาของเรายาวกี่เซนติเมตรนะครับนะกบเหลาของเรายาวกี่เซนติเมตร แล้วก็ ดินสอยาวกี่เซนติเมตรนะครับนะสมมุติว่า เขาวาง ท้ายสุดเลขสามนะครับเราก็จะต้องคิดว่าเลขสามนั้นนะเป็นเลขศูนย์ของเราเสมอนะครับนะจุดเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นศูนย์แล้วก็นับไปทีละทีละลำดับนะครับว่าจะเป็นกี่เซนติเมตรนับให้ดีนะครับนะนับให้ดี นะ โอเค แล้วก็เปิดหน้าที่ เก้าสิบหก นะครับนะเปิดหน้าที่ เก้าสิบหก ฉะนั้นดูให้ดีนะครับนะว่าประโยคเขาถามว่าอะไร แก้วตาสูงเท่าไหร่นะครับนั้นจะมีเส้นปะสีแดงๆนะจุดๆๆๆนะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับ ไม้เมตรหรือว่า สายวัดอะไรก็แล้วแต่ของเขานะที่อยู่ด้านข้างนะครับนะ ก็จะให้นักเรียนแทน คำว่าเซนติเมตรนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ครูมาก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ